ที่ไหนก็แบบ เหมือนคนแบบ <chuckles> เหมือนคุณเคยเห็นคนแบบเดินแบบแล้วแบบเหมือนไม่มีสติอะเดินแล้วแบบตาแบบปือๆอะ แล้วเดินเหมือนคนลอยๆอะ เดินแบบไปกินข้าวอะตาลอยๆ <chuckles> ผมพามันไปร้านข้าวเว้ยที่พัทยาผมพาไปร้านข้าวร้านหนึ่งใช่ป่ะมันก็ นั่งรถไปก็ลงรถมาแล้วก็เดินแบบเดินเหมือนคนเหม่ออะเหมือนคนแบบ ไม่มีชีวิตนี้ไม่มีอะไรในหัวเดินแบบเดินเหมือนคนเหม่อแบบ ตาแบบลอยๆเดินชิวๆอะไรเงี้ยเดินโคตรช้าแม่งเดินโคตรช้าไอ้เหี้ยเนี่ย ผมปกติครับ
I wanna show you off. I wanna show you up. I wanna show you hold my hand. You can get what it was, boy. So, 9:30?
เอาคุณลองสังเกตมาดิช่วงเนี้ยเอาคุณลองสังเกตมาดิช่วงเนี้ยมันชอบแบบ
No, you hang up.
มันเหมือนคนสติไม่มีอ่ะ
Something different about you. Love it when you hit and smack too. Baby, let me lick on your tattoos. That's true that I like PDA. Take it to a city place.
อยู่ดีจะพูดก็พูดอ่ะแบบ
Bathroom. Who that man with the big strong hands on her ass in the club with the pass
เอ อสาว สี่สาวสี่สาวสี่ สาวสี่ดิมาสาวสี่ดิเฮ้ย
chilling with the window down.
คุณเริ่มสาวสี่ดิไปไหนหมดวะ
I be 10 toes down on the dash, getting fast food.
เฮ้ยมาสาวสี่ดิเฮ้ยสาวสี่เฮ้ย
Hope you can handle the heat. Put your name in the streets.
ทำไร สาวสี่
Get used to my fans looking at you.
ไปไหน
Fuck what they heard. I don't fuck with them birds. I'm a mean kitty. Don't get stabbed with the rat too. Boys be mad that I don't fuck incels. Girls hate too. Guns to their pigtail. I love you. I want a big.
แล้วช่วงนี้มันชอบพูดคนเดียวมันชอบพูดใน stream คนเดียวไอ้เหี้ยเจมันชอบบอก เออ คือผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าการที่ไอ้แจ็คมันช่วยผมเนี่ย มันเพราะอะไรเพราะว่าผมเลือกไม่ผิดแหละผมว่าผมเลือกไม่ผิดหรอกที่ผมมาอยู่กับมันน่ะผมว่าผมเลือกไม่ผิดหรอกครับ ผมเลือกไม่ผิดหรอก <chuckles> มันเหมือนคนเมาแล้วพูดไปเรื่อย เหมือนคนแบบ <laughs> แบบ นี่เดี๋ยวบอกอะไรให้นะ เออมึงก็ ดูมึงก็อย่าไปทิ้งไอ้แจ็คมันนะเว้ยเพราะว่า ไอ้แจ็คมันช่วยกูทุกอย่างอะมันด่ากูมา2 ปีอะจนกูแบบได้ดีอะ มึงลองไปดูเดี๋ยวช่วงเนี้ยมันชอบเหม่อเว้ย มันชอบแบบพูดแบบพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยพูดแบบ เหมือนแบบ คนแบบ <laughs> คิดเหี้ยอะไรออกก็พูดเลยอะ เหมือนคนเพ้อเจ้อไอ้เหี้ย เออธนาคารนี่หว่า แล้วก็มันก็จะแบบ แล้วก็จะมีเสียงนี้มาเสียงแบบ ชัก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  ชักชัก เสียงไฟแช็กอะจุดไฟแช็กอะเออมีเสียงจุดไฟแช็กได้แค่นั้น เออมันจะมีเสียงจุดไฟแช็กอะแต่ว่ามันก็จะปิดไมค์อะก่อนจะปิดมันจะจุดทีนึงก่อนด้วยแต่ว่ามันไม่ติดไง ไอ้เหี้ย กูธนาคารดีกว่าวะไม่น่ามาอะไรมั้ง แล้วก็เอ้ยแล้วนึงผมสั่งข้าวแบบคือแบบมันจะกินข้าวตลอดเวลาในทุกๆแบบ ทุกๆการไลฟ์ของมันอะมันจะมีแบบเอ้ยผมสั่งข้าวแป๊บ แป๊บนึงผมสั่งข้าวแป๊บ เนี่ยแล้วก็เพลงเปิดเพลงเปิดเพลงมันจะเปิดเพลงนี้มันจะเปิดเพลงนี้มันจะเปิดเพลงนี้เวลามัน ชอบเปิดเพลงนี้เวลามันไอ้นี่เวลามัน เพลงของใครวะ น่าจะของพวกไอของพวกไอ ของพวกไอสลันอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเปิดเพลงแนวพวกสลันอะแล้วมันก็จะแบบ ไม่ใช่ดิช่วงนี้มันจะเปิดอันนี้ มันจะเปิดทาวิต นี่นี่นี่เพลงลอยๆของมันเนี่ยมันจะเปิดเพลงนี้มัน <laughs> จะเปิดเพลงนี้ นี่นี่นี่เพลงเหม่อเม่อของมันนี่เพลงนี้เพลงเหม่อเม่อเนี่ยเพลงนี้เว้ย แล้วก็ขับรถไปมาแล้วก็จะขับรถไปมา แล้วก็จะขับรถไปมา แล้วก็จะแบบเบรกบูทเบรกบูท <laughs> แล้วก็ขับวนกลับไป แล้วขับวนกลับไป เออขับวนกลับไปเว้ย แล้วพอถึงนี้ปุ๊บเอ๊ะเหี้ย แล้วขับวนกลับไปอีกรอบนึง เฮ้ย50เขาปรับยังวะ เฮ้ย50เขาปรับยังวะเฮ้ย50เขาปรับยังวะ เฮ้ยเขาปรับยังวะ แชท50เขาปรับยังวะ50เขาปรับยังวะ มันคือพวกแบบพวกลอยไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยคุณเป็นอะไรครับ รถ R50 มันอยู่ที่ผมครับมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่น
เข้าไปข้างในไหมครับพี่
ได้
แจ็ค
เอาเดี๋ยวบอกเพื่อนดิ
ไม่เพื่อนอยู่ข้างในหมดแล้วพี่
เฮ้ยแล้วคุณเป็นอะไรก็ผมก็เบิกให้เพื่อนอยู่แล้วตอนเช้าผมไม่เคยพลาดอยู่แล้วครับผมเบิกให้ตลอดอยู่แล้วผมไม่เคยพลาดอยู่แล้วครับผมไม่เคยพลาดอยู่แล้ว ไม่ผมไม่เคยพลาดอยู่แล้วเอ้ยคุณเป็นไรเนี่ยเอ้ยไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
แผนเลย
นี่ก็ได้พี่เล่นข้างในก็ได้
ตอนนี้ใครมาฮิโรชัยมาเหรอฮิโรชิมาเหรอ สวัสดีครับพี่ชายพี่แจ็คกี้
เดี๋ยวครับ
พี่ชาย
เอาไม่โดนมึงไม่โดนเหรอมึงไม่โดนเหรอ
โดนอะไรผมไม่โดนผม
ป๋า
ผมอะ
ป๋ามานี่หน่อยมีอะไรคุยกันนี่
ผมอะ
นี่มันยังเนียนอยู่ไงเดี๋ยวก็นี่เรา
นี่แล้วผมจะมันมาเล่าให้คุณมาเล่าให้ฟังยังว่า
หาพูดไปเรื่อยนะ
มาเล่าให้ฟังว่าตอนมันเมาโดนผมปั่นอ่ะมาเล่าให้คุณฟังยัง มาเล่าให้คุณฟังยังว่ามันตอนเมาโดนผมปั่นอ่ะ <laughs> นี่ผมจะสมมุติให้อ่ะนี่เลยอันนี้พอใกล้เคียง ไอ้ที่นี่ตอนเขาไปพัทยาเว้ยแล้วเขาแบบเขาหิวข้าวมั้งแล้วเขาก็เดินมาดูเมนูตรงนี้ฮะ นี่อันนี้คือที่
เฮ้ยทำไมคนยืนนิ่งวะ
ที่เมนูอันนี้คือที่สั่งอาหารเนี่ยมันก็ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วผมก็แบบผมก็เห็นมันผมก็หันไปมองเฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรวะ
ตามหาสิ่งที่หายไปครับตามหาสิ่งที่หายไป
เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรวะผมก็หันไปดูมันทำเหี้ยอะไรวะ มันก็ยืนแบบเหมือนยืนเหม่อ <laughs> ยืนเหม่อเมนูอาหารอะ มันยืนเหม่อเมนูอาหารอะแล้วมันก็ ยืนอยู่นะประมาณเกือบ10 นาทีอะมันยืนมองอยู่งั้นอะเมนูอาหารอะ <laughs> เออมันยืนมองอยู่งั้นแล้วผมก็เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรวะ ผมเซตของเดี๋ยวผมเนี่ยผมเซตของไอ้นี่อยู่เว้ยผมเซตของอัดเพลงอะผมเซตไอ้เหี้ยอุปกรณ์อัดเพลงอะ แล้วก็หันไปดูเฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรวะ มันก็ไม่ได้หันมาแล้วมันก็ยืนอยู่งั้นมันยืนแบบมันก็ยืนเปิดเมนูอาหารอยู่งั้นอะแล้วมันก็
เล่นมีดเยอะๆนะเล่นมีดเยอะๆ
ไม่ได้หันมาคุยกับใครผมก็อยู่คุยกับพวกไอ้แจ็คกับไอ้จุงใช่ปะแล้วผมก็เดินไป
ไหว
แค่ผมเดินใกล้ๆมันยังไม่รู้ตัว
ให้ไม้ค้ำข้างหน้าประมาณ 3-4 คนนะแล้วก็
อาจจะเอตัวเองแล้วมันก็ดุ้งแบบดุ้งเหมือนคนแบบเหมือนคนยืนหลับอ่ะ คนรวยไอ้เฮียเนี่ย
ตีอัดไปเลยเนี่ย
ไม่ต้องพยายามเล่นไม้แล้วมีดอะแม่งแทงแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายจริงนะมันหลบไม่ได้
น่าถ่ายคลิปชิบหายไอ้เฮียเนี่ยผมบอกให้เดี๋ยวมาเจอผมรอบหน้า
มาผมเป็นมาแทงเอง
โอ้ห่วยง่วงว่ะจะหลับว่ะเฮีย
นอนก่อนเป้านอนก่อนเป้าโลโลโลนอนก่อนเป้านอนก่อนเป้าตื่นเลยเฮ้ยเฮ้ย
นอนก่อนป้าลุง
เออ
มันมามันมามันมา
ไอ้สองไอ้